คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับเริ่มจากแถวในแนวนอนเราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลมาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับเริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยเ่ยจนถึงงวดปัจจุบันโดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นวันที่1แถวที่1จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหนักสิบหลักหน่วยแถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่ 10, ถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัวโดวยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนําเลขท้ายสามตัวทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับสังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้าห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยี่สิบสามเจ็ดร้อยี่สบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากต่อไปแถวที่19และแถวที่20ไเป็นเลขท้าย2ตัวสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นประกาศหน่วยล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่17มกราคม2,567สําหสำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขเด่น3เลขแต่ละสูตรเข้ามาแล้ว4งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่5บวกด้วยแถวที่13บวกด้วยแถวที่16บวกด้วยแถวที่18และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วยหนึ่งก็จะได้เลขเด่นปกะกัศหน่วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายน2566 ห้บวกสเป็น8 8ดบวกเเป็น17 17จบเวกสเป็น20 20ิบวกสเป็น23 23ิบวกหเป็น24ก็จะได้เลขเด่น4เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ออก1 4ก็เข้าเลข4เข้าปักหลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง8-9ก็เข้าเลข9 เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่4ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่17มกราคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่30ทธันวาคม2 5 6 6 4. บวก6เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวกสเป็น20 20ิบวกเเป็น29 29ิบเวกหเป็น30ก็จะได้เลขเด่น0ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่2บวกด้วยแถวที่4-2ครั้ง และบวกด้วยแถวที่8 2ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขเด่นประกลักด้วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1พฤศจิกายน2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16ตุลาคม2566 3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก6เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่1พฤศจิกายน2566อกอก6 3. ก็เข้าเลข3เข้าปากกลักหน่วยล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเ,เสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง 8, 9ก็เข้าเลข9เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่5ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่17มกราคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่3 0ธันวาคม2,566 2บวก5เป็น7 7บวก5เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก5เป็น22ก็จะได้เลขเด่น2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่4บวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่9บวกด้วยแถวที่11และบวกด้วยแถวที่14ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกด้วย8ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายน2566 9กบวกหเป็น10 10ิบวกเเป็น19 19กบเวกสเป็น22 22ิบวกสเป็น26 26ิบวกแเป็น34ก็จะได้เลขเด่น4เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ออก1 4ก็เข้าเลข4เข้าปักหลักหน่วยล่าง เป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง8 9 9ก็เข้าเลข9เข้าปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่4ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขเด่นประกรักโวยล่างงวดวันที่17มกราคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ5บวก4เป็น9 9บวก6เป็น15 15บวก0เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก8เป็น27 ก็จะได้เลขเด่น7ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับประกักหน่วยล่างก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนไปเดียว แต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ ID ของผมนะครับ ad 9 hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR ว o า e คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกิษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตต่อไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนไม่บุไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับโดยรลนไอดียของผมนะครับ a 8 1 2 c x w q b มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลัก100บนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นาน ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ